สวัสดีครับผม สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเซนโอเซนจังนะครับ วันนี้จะมาวิเคราะห์บอลคืนวันที่ 29 มกราคม 2565 นะครับ 4 คู่เหมือนเดิมนะครับผม 4 คู่เหมือนทุกวันเลยนะฮะ ก่อนอื่นก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ AIA Sport มั่นคงปลอดภัยฝากถอนอัตโนมัตินะครับ ใครอยากมาสมัครเว็บเดียวกับแอดมินก็มาสมัครได้นะครับ หรือใครนะครับเป็นคอบอลชอบแทงบอลนะครับ และอยากได้ทีเด็ดไปเป็นแนวทางในการทำกำไรของตัวเองนะครับเอาไปเล่นเว็บตัวเองได้นะครับ ผมเล่นอยู่เว็บไหนก็เข้ามารับทีเด็ดในกลุ่มไลน์แอดมินได้เลยนะครับ มีอยู่ 2 กลุ่มนะครับ ใครสนใจก็เข้ามากันได้นะครับผม คลิกที่ลิงก์ด้านล่างใต้ description ได้เลยนะฮะ หรือใครอยากสมัครก็มีลิงก์แปะอยู่ข้างล่างนะครับ หรือยังไม่มั่นใจเข้ามาในกลุ่มไลน์ก่อนก็ได้นะครับผม บอลที่จะวิเคราะห์ 4 คู่วันนี้เป็นบอลแชมเปี้ยนชิพของอังกฤษนะครับ คู่แรกบาร์นลี่พบกับบอร์นมัธนะฮะ คู่ที่2ฮัลซิตี้พบกับสวอนซี คู่ที่3ฟูแล่มพบกับแบล็คพูล คู่ที่4ลูตันทาวน์พบกับแบล็คเบิร์นโรเวอร์สนะครับ มาดูคู่แรกครับผมบาร์นลี่พบกับบอร์นมัธนะฮะ ตารางคะแนนนะครับบาร์นลี่อันดับที่ 24 เลยนะ ทีมบ๊วยนะครับ แข่ง 26 ชนะ 2 เสมอ 8 แพ้ 16 ยิง 17 เสีย 41 มี 14 คะแนนเท่ากันกับดับบี้เคาน์ตี้นะครับ เจอกับทางบอร์นมัธนะครับ อันดับที่ 3 แข่ง 27 ชนะ 14 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิง 43 เสีย 24 มี 49 คะแนนนะครับ มาดู head to head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับ เป็นบอร์นมัธชนะไป 4 ครั้ง และบาร์นลี่ชนะไปแค่ครั้งเดียวนะครับ สกอร์สูง 3 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมนะครับ มาดูบาร์นลี่ 5 นัดล่าสุดนะครับ เสมอ 2 แพ้ 3 นะฮะในแคปต่อรอง ชนะ 1 แพ้ 4 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรกก็มี 4 ใน 5 เกมนะครับ เกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของทางบาร์นลี่เสมอ 3 แพ้ 2 นะฮะในแคปต่อรองชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 นะครับ สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมนะครับ มาดูทีมเยือน 5 นัดล่าสุดครับผมชนะ 2 แพ้ 3 นะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกม เกมเยือนครับผม 5 นัดล่าสุดชนะ 2 แพ้ 3แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูง 2 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมนะครับ กลับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับ เป็นบอลมัดบุกไปต่อ 0.75 นะครับ มันก็สมควรต่อแหละ แอดมินก็ชอบนะครับผมบอลมัดอันดับ 3 ต่อบ๊วยแค่ 0.75 มันก็สมราคาดีนะ ถ้าจะให้ต่อ 1.5 ผมว่าไม่ไหวหรอก แต่ 0.75 นี่คือราคาหวังกินเลยนะครับผม ไม่ได้ครึ่งก็ได้เต็มนะครับ แอดมินให้ต่อเลยนะ 0.75 นะครับ สกอร์สูง หลังๆมานี่สูงเรื่อยๆเลยนะครับแอดมินก็ให้สูงด้วยนะ 2.5 นะครับ ไม่มั่นใจไปที่ 2.25 ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับคู่แรกมาดูคู่ที่ 2 ครับผม ฮัลซิตี้พบกับสวอนซีนะครับ มาดูตารางคะแนนนะครับ ฮัลซิตี้ อันดับที่ 19 แข่ง 27 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 14 ยิง 23 เสีย 31 มี 29 คะแนนนะครับเจอกับสวอนซีอันดับ 17 ครับผมแข่ง 25 ชนะ 8 เสมอ 8 แพ้ 9 ยิง 28 เสีย 32 มี 32 คะแนนนะครับคะแนนห่างกันอยู่แค่ 3 คะแนนนะครับผมถ้าเฮาชนะได้นี่ก็คือขึ้นมาแต้มเท่ากันนะผมแต่ลูกได้เสียเนี่ยอาจจะน้อยกว่านะครับสูสีกันนะครับคู่นี้มาดู head to head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับเป็นทางฮัลซิตี้ชนะ 1 ครั้งสวอนซีชนะ 1 ครั้งแล้วก็เสมอกัน 3 ครั้งนะครับสกอร์สูง4 5 เกมสูงครึ่งแรกก็มี4 5 เกมนะครับมาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับทางฮัลซิตี้ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก4 ใน 5 เกมนะครับเกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของทางฮัลซิตี้ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 นะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกมีทุกเกมนะครับทางทีมเยือนกันบ้างนะครับผมชนะ 1 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 2 5 เกมนะครับเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางสวอนซีชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรกก็ 3 ใน 5 เกมนะครับมาดูที่หน้าเว็บกันนะครับราคาต่อรองเปิดมาที่เสมอกันนะครับฮัลซิตี้เจ้าบ้านน้ำเยอะกว่าด้วยซ้ำนะครับผมเป็นสวอนซีน้ำที่น้อยกว่านะฮะก็ไม่น้อยกว่าเยอะนะประมาณ 60.06 เองนะฮะไม่ถือว่าน้อยนะแอดมินชอบสวอนซีว่ะหรือไม่ก็ต่ำ 2.5 ได้นะครับต่ำได้สูงครึ่งแรกเนี่ยมีแน่ๆนะครับผมแต่ว่าสูงเต็มเกมเนี่ยไม่น่าถึงนะครับแล้วก็ชอบสวอนซีด้วยใส่เสมอได้นะผมไปทางทีมเยือนนะผมบวก0ไปเลยนะครับผมมาดูคู่ที่ 3 ครับผมฟูแลมพบกับแบ็คพูลนะฮะตารางคะแนนนะครับฟูแลมอันดับที่ 1 นะครับจ่าฝูงแข่ง 27 ชนะ 17 เสมอ 6 แพ้ 4 ยิง 73 เสีย 25 มี 57 คะแนนนะครับเจอกับแบ็คพูลอันดับที่ 14 แข่ง 27 ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 11 ยิง 28 เสีย 32 มี 36 คะแนนนะครับแต้มตามหลังก็ประมาณ 21 แต้มนะครับเยอะอยู่นะตามหลัง 21 แต้มเนี่ย มาดู head to head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะครับผมเสมอกัน 3 ครั้งแล้วก็ชนะคนละครั้งนะครับผมเจอกัน 5 ครั้งหลังสุดเนี่ยแบ็คพูลชนะ 1 ครั้งฟูแลมชนะ 1 ครั้งเสมอกัน 3 ครั้งนะฮะสกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 2 5 เกมนะฮะมาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับผมชนะ 4 เสมอ 1 เลยนะครับผมแฮนดิแคปต่อรองชนะ 4 แพ้ 1 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกก็ 4 ใน 5 เกมนะครับ FA ครับนะครับผมที่เสมอ 0-0 นะครับนอกนั้นก็สกอร์สูงหมดเลยนะฟูแลมยิง 7 0 6 2 6 2 แล้วก็ 3-2 ครับผมชนะสโต๊กสกอร์สูง 4 เกมติดเลยนะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 4 เกมติดเลยนะครับทางจ่าฝูง มาดูทีมเยือนกันบ้างครับผมแบ็คพูล5นัดล่าสุดชนะ 2 แพ้3แฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 นะสกอร์สูง 3 ใน 5 เกมสูงครึ่งแรกก็ 3 ใน 5 เกมนะเกมเยือน 5 นัดล่าสุดของทางแบ็คพูล เสมอ1แพ้4เลยนะ4เกมติดนี่คือแพ้นะครับต่างกับจ่าฝูงนะครับผมที่ชนะรวด4เกมติดนะฮะแฮนดิแคปต่อรองชนะ1แพ้4สกอร์สูง2 5เกมสูงครึ่งแรก3ใน 5 เกมนะครับมาดูที่หน้าเว็บกันบ้างนะฮะเป็นฟูลแลมต่อ 1.5 ครับผมราคาต่อราคานี้หวานเจี๊ยบเลยนะครับผมยังไงก็กินนะครับผมทางฟูลแลมใครที่ไม่มั่นใจก็ไปสวนได้นะผมสวนแอดมินได้แอดมินให้ต่อที่ 1.5 นะครับไม่ก็ 1.75 ไปเลยนะครับผมยังไงก็ชนะนะครับผม 2-0 ขึ้นไปเลยครับผมขาด 2 ลูกแน่ๆนะฮะลูก 3 นี่ลุ้นเอาเลยนะครับ สกอร์สูงเหรอ รอมันสัก 2.75 เนี่ยขึ้นไปสักน้ำ 1.85 ค่อยกดแล้วกันนะครับผมถ้าจะเล่นนะ แต่ถ้าจะให้จริงๆ ให้ต่อ 1.5 ไปเลยนะครับ มาดูคู่สุดท้ายครับผมลูตันทาวน์พบกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์นะครับ ตารางคะแนนนะครับผมลูตันทาวน์อันดับที่ 10 แข่ง 26 ชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 8 ยิง 38 เสีย 32 มี 38 คะแนนนะครับ เจอกับแบล็กเบิร์นโรเวอร์อันดับ 2 แข่ง 28 ชนะ 15 เสมอ 7 แพ้ 6 ยิง 45 เสีย 30 มี 52 คะแนนนะครับ Head to Head ที่เจอกัน 5 นัดล่าสุดนะเอาเป็น 6 เลยแล้วกันนะครับ เสมอกัน 2 ครั้งแล้วก็แบล็กเบิร์นชนะไป 2 ครั้งลูตันทาวน์ชนะไป 2 ครั้งนะครับแบ่งเป็นเสมอ 2 ครั้งแพ้ 2 ครั้งชนะ 2 ครั้งนะครับแต่ละทีมแล้วก็สูง 4 ใน 6 เกม สูงครึ่งแรกก็ 4 ใน 6 เกมนะครับมาดูเจ้าบ้าน 5 นัดล่าสุดนะครับลูตันทาวน์ชนะ 4 แพ้ 1 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 4 แพ้ 1 สกอร์สูง 3 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรก 4 ใน 5 เกมนะครับ เกมในบ้าน 5 นัดล่าสุดของทางลูตันทาวน์นะผมชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 นะครับแฮนดิแคปต่อรองชนะ 4 แพ้ 1 สกอร์สูง 4 ใน 5 เกม สูงครึ่งแรกมีทุกเกมนะครับ มาดูทีมเยือน 5 นัดล่าสุดกันบ้างนะผมแบล็กเบิร์นโรเวอร์ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 นะแฮนดิแคปต่อรองชนะ 2 แพ้ 3 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 2 ใน 5 เกม เกมเยือนของแบล็กเบิร์นโรเวอร์ 5 นัดล่าสุดชนะ 3 แพ้ 2 นะผมแฮนดิแคปต่อรองชนะ 3 แพ้ 2 สกอร์สูงเกมเดียวสูงครึ่งแรก 3 ใน 5 เกมนะครับ เกมเยือนนี่ยิงประตูได้เกือบทุกเกมนะครับผมยกเว้นเกมที่เจอฮัลซิตี้นะครับล่าสุดนั่นแหละ มาดูที่หน้าเว็บกันบ้างนะครับผมเป็นทางลูตันทาวน์นะครับผมต่อนะโหลูตันทาวน์ต่อไม่ใช่ธรรมดาเลยนะทุกคนลูตันทาวน์อันดับ 10 ต่อแบล็กเบิร์นอันดับ2อ่ะเอาดิต่อที่ 0.25 ด้วยมั่นใจมากเลยนะผมลูตันทาวน์ก็ฟอร์มดีด้วยนะครับหลังๆมา ผมก็จะไปลูตันทาวน์นี่แหละอะถ้าไม่มั่นใจ 0.25 ก็ไป 0. ถ้าไม่มั่นใจ 0.25 ก็ไปต่อที่เสมอได้นะครับผมจะบ้านเสมอได้นะครับหรือไม่ก็มั่นใจมากๆครับผม 0.25 แล้วก็ 0.5 ไปเลยนะครับผมแต่แอดมินให้ไปที่ 0.25 ดีกว่านะครับน้ำ 2.06 เลยนะครับ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับ มาสรุปกันนะครับคู่แรกบาร์ลี่พบบอลหมัดนะครับผมบอลหมัดต่อที่ 0.75 คู่ที่ 2 สวอนซีกับฮัลซิตี้นะครับผมใส่สวอนซีบวก 0 ไปเลยนะครับ คู่ที่ 3 ครับผมฟูแลมแบ็กพูลนะครับผมฟูแลมต่อ 1.5 คู่ที่ 4 ลูตันทาวน์พบกับแบ็กเบิร์นโรเวอร์ลูตันทาวน์อันดับ 10 ต่ออันดับ 2 ไปเลยนะครับผมที่ 0.25 นะครับน้ำ 13.91 นะฮะโอเคประมาณนี้นะฮะหมดไปเลย 2,000 บาท ยังไงก็เข้านะครับผมสำหรับวันนี้ เดี๋ยวทีเด็ดของพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวแอดมินมาวิเคราะห์ให้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ